เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่channel การพยากรณ์ในช่องนาคาเสริมทรัพย์นะก็คลิปวิดีโอนี้นะครับหมอภูมิเองก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะเราจะมาทำนายด้วยไพ่นาคราชกันนะครับว่าการงานการเงินนะฮะความรักสุขภาพร่างกายบริวารญาติมิตรพี่น้องนะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆที่คุณอาจจะอยากจะรู้คำตอบนะก็ขอให้คุณได้รับรู้ในวันนี้นะครับขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานดีๆในขณะที่หมอภูมิเนี่ยกำลังสับไพ่แล้วก็เป็นตัวแทนในการเลือกไพ่นะครับขอให้ออกมาได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็หากมีอะไรที่ต้องแก้ไขก็ขอให้หน้าไพ่ออกมาได้อย่างชัดเจนนะเป็นกำลังใจให้นะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับหมอภูมิขอฝากช่องทางหนึ่งก็คือ Instagram นะฮะแล้วก็แฟนเพจนาคาเสริมทรัพย์ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะอัปเดตดวงแล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆนะเข้าไปอ่านดวงกันได้นะครับเพราะว่าหมอภูมิเนี่ยลงดวงรายเดือนไว้เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ อ่ะดวงของคุณอยู่ในนี้แล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ใบแรกไพ่อยากจะบอกอะไรนะครับเป็นไพ่นาคบรรทมนะฮะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีการรอคอยอะไรหลายๆอย่างอยู่นะหรือสำหรับบางคนก็จะเป็นเดือนแห่งความหวังเดือนแห่งการรอคอยสิ่งที่ดีนะฮะเข้ามานะฮะไพ่ที่สองก็จะเป็นไพ่นาคจำแลงครับเดือนนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่ายกับความคิดของคุณนิดนึงนะครับเวลาเราเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามนะเรามักจะรู้สึกเบื่อหน่ายมากขึ้นนะเดือนนี้ชาววันพฤหัสหลายๆคนคิดว่ามันมีอะไรที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่คุณเบื่อหน่ายในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้นะคุณอยากจะออกไป เผชิญโลกภายนอกอยากจะออกไปหา ประสบการณ์ใหม่ๆอยากจะออกไปเที่ยวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณมีความคิดวนไปวนมานะฮะคุณไม่ค่อยปลงเท่าไหร่นะในเรื่องของอดีตเนี่ยอืมย้ำคิดย้ำทำนะคะทีนี้ในเรื่องของการงานไพ่ใบแรกขึ้นมาจะเป็นไพ่นาคบันดาลน้ำ และเป็นไพ่นาคจำแลงเป็นคางคกนาคจำแลงขึ้นมาอีกแล้วนะฮะนาคจำแลงเป็นคางคกรอบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงว่างานของคุณเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะได้งานใหม่แล้วก็มีเกณฑ์ได้ลงทุนมีเกณฑ์ทำอะไรแบบเรื่อยๆสบายๆชิลๆนะฮะข้อขอให้คุณมั่นใจไว้เลยว่าการที่คุณจะทำอะไรในเดือนนี้ขอให้คุณทำมันได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องไปกังวลมันหรอกนะอะไรจะเกิดก็ขอให้มันเกิดไปเถอะนะฮะ นาคจำแลงเป็นคางคกยังดีเพราะว่ามีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ มีคนสนับสนุนคุณอยู่นะฮะเป็นคนรอบข้างนะฮะมีคนคอยช่วยเหลือเวลาคุณมีปัญหาหรือเผชิญหน้ากับกับอะไรแล้วคุณหาทางออกไม่เจอ ขอให้คุณเข้าหาคนที่เป็นผู้หญิงนะคะเขาจะช่วยเหลือคุณได้นะฮะในเรื่องของการงานเนี่ยภูมิมองว่าในช่วงนี้งานของคุณก็ไม่ได้หนักหนามาก ไม่ได้แบบว่ากดดันคุณมากสักเท่าไหร่เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีเลยทีเดียวมีคำมีคนให้คำแนะนำคุณด้วยนะคะฉะนั้นแล้วเดือนนี้ก็มองว่าคุณไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการงานนะฮะ ในเรื่องของการเงินค่ะไพ่ใบแรกขึ้นมาจะเป็นไพ่นาคทรงครรภ์นะฮะแล้วก็ในเรื่องของนาคเนรมิตเมืองก็จะบ่งบอกไปในเรื่องของการสร้างบ้านต่อเติมเสริมแต่งบ้านอาคารอสังหา นะการเงินบางคนเนี่ยมีการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นดวงที่โดดเด่นเหมือนกันนะคะที่จะได้รับข่าวดีนะฮะ นาคทรงครรภ์ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยภูมิมองว่าเงินของคุณอาจจะต้องเข้าไปเป็นเสาหลักของครอบครัวในการบริหารจัดสรรภาระต่างๆนะฮะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะนาคทรงครรภ์ก็คือการออกดอกออกผลนะเวลาคุณได้ทำอะไรแล้วมันแบบ มันให้ผลกับคุณได้เต็มที่นะฮะอย่างเช่นการเปียร์แชร์นะฮะการได้รับโบนัสการได้รับเงินสนับสนุนต่างๆอืมผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะฮะแล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้การขยับขยายต่างๆเงินของคุณก็พร้อมที่จะ support คุณอย่างเต็มที่เหมือนกันเวลาคุณจะทำอะไรลงทุนอะไรนะคะก็ถือว่ามีข่าวดีมากในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะคะฉะนั้นก็มองว่ามีโอกาสได้โชคลาภเหมือนกันนะคะจากเลขที่บ้านแล้วก็เลขที่พักอาศัยอสังหาริมทรัพย์ขายที่ได้ก็อาจจะซื้อจากเลขใบโฉนดพวกนี้นะ ทีนี้ในเรื่องของความรักค่ะคนที่โสดอยู่เป็นยังไงกันบ้างคนที่โสดอยู่เป็นไพ่นาคต้องมนไม่แนะนำให้มีคู่หรือมีความรักนะคะนาคต้องมนก็คือว่าเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรนะฮะความรักของคุณถ้าหากว่าคุณมีในช่วงนี้มันจะมีปัญหาทะเลาะวิวาทปากเสียงกันฉะนั้นแล้วคนโสดจึงเป็นโสดต่อไปนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะได้ไพ่นาคคายเพชรซึ่งตรงนี้ภูมิมองว่าเป็นการ support เป็นการเป็นคู่อุปถัมภ์กันมากกว่านะคะแต่ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าความคิดเห็นไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะในช่วงนี้ชาววันพฤหัสบดีควบคุมอารมณ์ของคุณให้ดีก็พอพยายามไปในทิศทางเดียวกันให้ได้อะค่ะจะพูดอะไรจะทำอะไรก็ขอให้ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันมันจะดีมากมันจะ work มากๆนะคะเป็นกำลังใจให้คนมีคู่นะ เอ่อสำหรับเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะชาวพฤหัสบดีไพ่ใบแรกเป็นไพ่นาคบัลลังก์และเป็นไพ่นาคสะดุ้งขึ้นมาภูมิมองว่า เอ่อสุขภาพของคุณเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเอ็นกล้ามเนื้อเหน็บนิดนึงนะบางทีเราเป็นเหน็บชานั่งนานก็เป็นนอนนานก็เป็นยืนนานก็ยังเป็นอีกอ่าพวกตะคริวพวกนี้นะคะกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็นาคสะดุ้งค่ะควบคุมอาหารการกินกินของที่มีประโยชน์นะคะจะ work มากแก่ร่างกายช่วงนี้ดื่มน้ำเยอะๆด้วยค่ะนี่วิธีการเสริมดวงของคุณนะฮะในช่วงเดือนเมษายนนี้ทำยังไงให้ชีวิตปัวปังอลังการคะแม่หมอนะไม่มีโชคมาหลายงวดแล้วเออนะฮะ เดือนนี้อย่างที่บอกไปว่าคุณก็มีโอกาสที่จะถูกหวยนะฮะจากเลขอสังหาหรือเลขที่บ้านของคุณนะฮะเสริมดวงนิดนึงค่ะนาคโศกาไปแก้บนด้วยนะพี่เอค่ะอ่าใครที่ไปบนบานศาลกล่าวว่าจะถวายน้ำดงน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยไปถวายซะจะดีขึ้นนะติดบนบานศาลกล่าวด้วยแล้วก็นาคมุนีขึ้นมาก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อืมใครที่มีครูบาอาจารย์อยู่แล้วก็เช็ดถูอ่า หิ้งพระจะมีโชคนะคะแล้วก็การสวดมนต์ไหว้พระบางคนจัดหิ้งพระซะสวยหรูแต่ไม่ค่อยสวดมนต์เท่าไหร่นี้ก็ไร้ผลนะฮะเออบุญเนี่ยจะเสริมสร้างได้ก็ต่อเมื่อผู้กระทำเป็นผู้ลงมือปฏิบัติเองเท่านั้นจะปัวมากนะฮะขอให้คุณอย่าละทิ้งในตรงนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้และอนุโมทนาบุญนะคะสำหรับวันนี้ก็จบการพยากรณ์ลงไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะทุกการติดตามทุกการไลค์การแชร์คอมเมนต์เป็นเกียรติกับหมอภูมิมากนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ